เซนเน่ ลาเมง เซน ลาเมง เป็นผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ค ศ ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์สอง ที่เมืองซอตอเตออเจน โดยเป็นที่รู้จักจากการย้ายจากสโมสรคลับบรูชมายังรอยัลอันต์เวิร์ปและสร้างชื่อเสียงในฐานะผู้รักษาประตูที่น่าจับตามอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการย้ายมาร่วมทีมอันต์เวิร์ปในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ทำให้เขาได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอจนกลายเป็นมือหนึ่งของทีม ประวัติและเส้นทางค้าแข้ง ทีมเยาวชน เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังในทีมเยาวชนของสโมสรในท้องถิ่นก่อนจะเข้าร่วมทีมเยาวชนของสโมสรคลับ คลับบรูชได้มีโอกาสเดบิวต์ทีมชุดใหญ่ในศึกเบลเยียมซูเปอร์คัพก่อนที่จะต้องกลับไปเป็นตัวสำรองเมื่อ ซิมง มิโยเล่ นายทวารมือปีกหายบาดเจ็บกลับมา รอยัลอันต์เวิร์ปในปี สองพันยี่สิบสาม เขาย้ายมายังสโมสรแห่งนี้เพื่อโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้น และได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอย่างเต็มตัวในฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบสี่ส่วนสองพันยี่สิบห้า ทีมชาติ ผ่านการติดทีมชาติเบลเยียมมาแล้วทุกระดับเยาวชน และได้รับโอกาสถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งคราว จุดเด่น ส่วนสูง มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ทักษะ ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีความสามารถครบเครื่อง โดยมีจุดเด่นในการเซฟลูกโทษและการรับมือกับลูกกลางอากาศ สถิติ มีสถิติที่น่าประทับใจเช่นการเก็บ สิบ คลีนชีทในฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบสี่ส่วนสองพันยี่สิบห้า มุมมองและคำชื่นชม หลายคนมองว่าเขาคือ ทายาทคนต่อไปของติโบ กูกอตัว ในตำแหน่งผู้รักษาประตูทีมชาติเบลเยียมในอนาคต ได้รับการยกย่องจากผู้เชี่ยวชาญในวงการฟุตบอลเบลเยียมว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีพรสวรรค์มากที่สุด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ได้รับการโหวตจากแฟนบอลให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสรในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ และมีนาคม สองพันยี่สิบห้า ยังได้รับการยกย่องเรื่องการป้องกันจุดโทษ โดยในฤดูกาลนั้นสามารถเซฟได้ถึง สี่ ครั้ง เป็นผู้รักษาประตูที่เซฟได้มากที่สุดในบรรดา สิบ ลีกใหญ่ของยุโรปในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ย้ายมาร่วมทีมในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ด้วยค่าตัวประมาณ สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ เปิดตัวลงสนามให้กับทีมในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า โดยเก็บคลีนชีทได้ในเกมที่ชนะซันเดอร์แลนด์ สองถึงศูนย์ ระดับทีมชาติ ลามเมงเป็นตัวแทนทีมชาติเบลเยียมในระดับเยาวชนหลายชุด ยู สิบห้า ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด และ ยู ยี่สิบเอ็ด ได้รับโอกาสเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า สำหรับการแข่งขันยูฟ่าเนชั่นส์ลีกแม้จะยังไม่ได้รับโอกาสลงสนาม